สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต่ายจะมาอัปเดตปุ๋ยที่เราทำการหมักกันนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระแป๋งเหลืองอยู่ในกระมังเหลืองใบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่ต่ายทำการหมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะทุกคน แล้วเราก็หมักครบเวลาแล้วนะคะ อันนี้คือเปิดมาให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะ ลักษณะเขาเป็นแบบนี้ ยังจะเห็นได้ว่าเขาจับตัวกันเป็นก้อนใช่ไหมคะ นี่คือเรายังไม่ได้ยังไม่ได้บี้เขานะคะ ถ้าเราบี้เขาเราก็จะเห็นเลยว่าอ่อนและนุ่มขึ้นนะคะ นี่แต่จะทำให้ดู นี่ค่ะ นี่ เขาจะไม่แข็งแล้วนะคะ ทุกคน จะสามารถแบบอ่อนนุ่มขึ้นนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อะจะไม่ได้เป็นก้อนแข็งๆเหมือนเดิมแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน ก้อนล่างๆเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะดูก้อนล่างๆนะคะ น่าจะย่อยหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่แข็งแล้ว สามารถย่อยได้ค่ะทุกคน ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาปุ๋ยนะคะ ไปใช้งานไปใช้ประโยชน์ได้เลย ตัวนี้นะคะ เราไม่ต้อง เอ่อ เราไม่ต้องตากแดดให้แห้งก่อนนะ คือสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ คือเป็นปุ๋ยคอกหมักนะคะ ที่เราหมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกนะคะ ที่บ้านต่ายก็คือเปียกแฉะเลยในแปลงสวนก็เปียกแฉะเลยนะคะ บ้านเพื่อนๆเป็นอย่างไรนะคะ เนี่ยน้ำขังเลยนะ บริเวณข้างๆเนี่ยน้ำขังแบบนี้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กลัวว่าต้นพืชจะได้รับน้ำมากจนเกินไปนะคะ แปลงผักของต่ายน่าจะได้รับน้ำมากจนเกินไป กลัวว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองนะคะ เพราะว่าน้ำเยอะก็ทำให้รากเขาเน่าเปื่อยได้นะคะ เอาละค่ะวันนี้หลังจากที่เราหมักปุ๋ยได้เสร็จแล้วนะคะ หมักไว้ครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปใช้งานกันค่ะ ต่ายก็จะเอาไปใส่แปลงผักเลยนะคะ จะเอาไปใส่ต้นบวบค่ะ เพราะว่าต้นบวบของต่ายในช่วงนี้นะคะกำลังออกลูกดกมากๆนะคะ เราจะต้องไปบำรุงเขาค่ะ อ่า ตามมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าบวบของเราเป็นอย่างไร ขออนุญาตวางตรงนี้ก่อน บวบนะคะที่ปลูกไว้ค่ะทุกคนนี่เลยกำลังออกลูกแบบดกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วดูด้านบน หลายลูกเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ห้อยๆกันอยู่นะคะ เป็นกระจุกเลยแบบนี้เลยนะคะ นี่ทางโน้นอีกนะคะ นี่เพียบเลยนะคะ ลูกเล็กๆกำลังจะเกิดมานะคะ ลูกใหญ่ลูกยาวก็มีให้เราเห็นนะคะ นี่ค่ะกำลังออกลูกดกเลยนะคะสำหรับบวบนะ แต่ไม่ได้ปลูกทั้งรางนะคะ ฝั่งนี้เป็นถั่วพูนะคะ แล้วก็ช่องนี้จะเป็นบวบนะคะ แค่ช่องนี้เนี่ยก็คือโอ้โห ได้บวบเพียบเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ เอาปุ๋ยหมักที่เรามีเนี่ยแหละค่ะ มาใส่ต้นบวบนะคะบำรุงกันสักหน่อยในช่วงที่ต้นบวบเนี่ยเขาให้ผลผลิตให้ลูกดกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวต่ายขอ พรวนปุ๋ยนิดนึงนะคะ ให้เขาเข้ากันนะ ก้อนไหนใหญ่ก็จะได้ มีขนาดที่เล็กลงนะคะ เนี่ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราพรวนเขาไม่ได้เลย แข็งมากนะคะ พอหลังจากที่เราหมักเนี่ย เราสามารถที่จะพรวนแล้วก็ย่อยเขาเป็นชิ้นเล็กๆได้สบายเลยค่ะ เนี่ยไม่ต้องออกแรงมากเลยนะคะ เพราะว่า เขาอ่อนนุ่มเลยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่ ต้นบวบได้เลยนะคะ โรยไปบริเวณรอบๆโคนเขาค่ะ เพื่อนๆมองเห็นกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะขยับกล้องมาใกล้ๆ เนี่ยนะคะ โคนเขาต่ายก็จะตัก ตักใส่เลย อ่าขยับไปทางโน้นนะคะ ยังมีอีกหลายจุดเลย ตรงนี้คือเลื้อยพันปะปนกันหมดนะคะ เราก็ต้องมองดีๆนะ ตรงไหนคือจุด เริ่มต้นนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยไป ทางนี้มีอีกนะคะ เราก็จะ ใส่มาจุดนี้ ต้องแหวกแหวกดูนิดนึง เปิดเปิดหาโคนเขานิดนึง อ่า ทางนี้ด้วยนะคะ อ่า จะย้ายตำแหน่งกล้องเพื่อให้เพื่อนๆได้มองเห็นกันนะคะ นี่นะคะ โอ้ รากลอยด้วยนะคะ ทุกคน เอาปุ๋ยกลบไปก่อนละกัน พอเราเปิดมาแบบนี้ก็จะเห็นเลยว่า ต้นบวบรากลอยนะคะ อ่า นี่ค่ะ ข้างในมีอีกนะคะ แต่ก็จะ ขอแหวกเข้าไปหน่อย หมดแล้วนะคะสำหรับ ปุ๋ยนะคะ นี่แต่ตักจนหมดเลย ที่ทำมานะคะ พอสำหรับการใส่ต้นบวบเลยนะคะ พอดีเลย ใบเขาค่อนข้าง เยอะนะคะ ช่วงล่างนะ นี่แต่ก็จะใส่ไป อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ การใส่ปุ๋ยต้นบวบนะคะ ต้นบวบชุดนี้เนี่ยให้ผลผลิตเรานะคะ นี่ลูกเล็กๆนะคะ ก็มี ลูกเล็กๆนี่ค่ะ เขาก็จะออกมานะคะ นี่ซ่อนอยู่เห็นไหมคะ นี่บวบซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ใบเขาบังค่ะ ด้านบนอีกค่ะ นี่ ลูกเล็กๆด้านบนอีกนะคะ หลายจุดเลย ต้องบำรุงเขาหน่อยนะคะ ก็เลยมาใส่ปุ๋ยในวันนี้นะคะ และอย่างที่บอกไปว่าด้านบนนะคะ โน่นเพียบนะคะ หลายลูกเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มาอัปเดตปุ๋ยนะคะ ที่หมักไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็พาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยต้นบวบนะคะ ที่แปลงผักของเรา วันนี้ใช้หมดกะละมังเลยนะคะ กะละมังเหลืองไม่เหลือปุ๋ยแล้วนะคะ เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ